บันนี้ไผว่าเวอรกี้ดำกิสตีปากเด้อบันนี้เด้อปุริเสือรางวัลคือยังเงินรางวัลกี่คู่มันปุริเสือไปเอาจุ่มแป้งเลยเขาคนคู่มันปุริเสือไปเอาจุ่มแป้งเลยเขาคนเหนื่อยวล้สบายดีสบายดีทุกคนสบายดีปีใหม่ปีนี้ก็เป็นปีใหม่คลิปนี้ก็เป็นอาจจะเป็นคลิปแรกของพวกเราเนาะซึ่งมือนี้เฮามากครับ ขัวม่วนคัวมันเพราะว่าเขาอยู่กับขนมเล่มีเล่มีเฮขัวเก่าซึ่งมื้อนี้เขาจะม่วนจะมันมีเฮตามโซโลแกนของ<ช>ขนมเพิ่นอย่างใน,นน้นยซึ่งว่าตอนนี้เล่ของพวกขาก้าวกบชิม,มีการปับเปลี่ยนแพ็กเกจจริงหรือว่าฮุบโซมปริมารอย่างยังซ้ำเก้าแล้วก็ความแซ่บไปยังซ้ำเก่าซึ่งมื้อนี้พวกข้าสกิมาริ่งเกมแข่งขันกันได้เพื่อเอาชนะและก็สิ่งรางวัลบุ้งว่าเป็นอย่างเราต้องถามโปรดิเซอร์โปรดิเซอร์รางวัลคืออย่างเงินหนึ่งหมื่นกี่เงิน คุณอ,อที่เสียอาจจะถึกลงโทษและเกมที่เอาจะนำมาลิน่ในมือนี้ก็เป็นเกมถ้วยรถซาร์ของขนมเลอ๋อนี่อยู่ข้างหน้านี่จะมีเก้าถงเนาะอาจจะเป็นเก้ารถซาร์อ,อ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเฮาจะนี่อุปกรณ์ที่ว่าโปริีเซอร์ให้มาเป็นผ้าปิดตาเนาะและเริ่มาะเสียตอมกดหนึ่งเสียม่กกี้กดสองเสียน้องกดสามลเลยเรกาทุกคนกดสามเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกาอีกวันหนึ่งเวลาถ้รไจะทีกได้เฉยยู่เนาะ ตอ้าวทุกคนตอนนี้กับขนมอยู่ในมือของพวกเราเป็นชีช้างหัวกันแล้วบวมว่าอยู่ครบแลว้วบวมยาวเลยอ่ะก็เดี๋ยวจะขอดมกันนะหอมอน้ำลายแตกเลยรู้สึกว่ามันจะเป็นแบบผงผงอย่างายาก นี่นเพราะว่ามันสีแดงๆนี่รู้สึกว่ามันก็เป็นก้อเล็กนี่กันเราต้องเป็นแบบพวกน้ำจิ้มนะน้ำเจวแล้วเสลยจะได้โอ้เ,อเสลยบ้าก,กันหรอกไหมล่ะนี่นะทุกคนอันนี้ผู้กับผู้กินกับเราเอามาให้อันนี้เสลยผู้กินตับม <c oughs> ีแต่มีแต่สิ่งนี้ <c oughs> นคนน <c oughs> ี้คนนั้นเอามาเสลยกันเลยจ้า,า,า <c oughs> อ้าลุยเออลุยเลยนี่ รถกระเพรากรอบ่ะที่เหลือก็ต้อลงโทษแล้วตามรล้เบียวคือดีดีได้อะมันเป็นเป๊กยางแก๊สอีกสี่ฮอบได้เออมันเป็นยางนเขาโฆษณาเนาะอุ้ยหน่าข่าวแล้วเกินอ้โทษดงมันอเินไันต้องเอาบ้ากูกระด้ น้ำหนาวไปซีไหน,นขี้ขงห,หงมกยกูไหลลงมากระไหลแล้วมาใส่นี่เท็กบานีน้ำกับบุก็จะมากราบอยู่<า>แล้วเราเพ,พื่อนกูเดียวเราโอเคไปต่อไปเลย <c oughs> กินที่คุ้นเคยแป้งหรือ้ออปล่าทราบเลยกลินแล้วไม่อยากยูดเลยมันหอม,อมแบบมันเผ็ดน้อยอมสม,สม่ำๆนิดหน่อยอย่างไรก่อน การคิดแบบมันคือปลาหมึกอียงจัดยากนี่แหละเนาะออกออกโซนแบบทะเลไปค่ะนี่รสหมึกย่างฮอตซิลลี่อย่างนี้แหละอ่ะตอนี่นี่สู้คือสู้คือ <c oughs> สองคนสู้คือมั่นคือกันเหร <c oughs> อ,อ,อล,ล้างบุหรี่แล้วมือนี่นะล,ล้างบุหรี่แล้ว <c oughs> อ่ะตัวเปิดแล้วเพื่อความมั่นใจของตัวอาร์ัดถ้าตัวถึงตัวก็ได้ลุ้มพวกกันสองคนนะเพื่อความเลี้ยวเฮาเกยมอ่าอันนี้ไปเลยเอออมาเตียย เตียมมากันเลยจต๊ตเตียมเซกันลั A ้เอามาเอามามนี <sk ่ต้องเอามาก้กันสตูมาจึงเงินบ่อยแยเอนี่แก้ไกันนี่นี่พร้มอ่ะพร้เอาตัวสีาเชออกันสามหรือว่าสหรือว่าหกนี่กัลงต่

Bao bóc chưa lắm đi đi trái đi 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 ไม่ยังะไอาเอาม่ต้อเปกันหน่งมาเนาะบนบอออขาดแต่น้ำมันตัวนี้อุ้ยสีหน้ากับสีอนั่นแหละเละๆก็ต้องทาเป้งนี่นี่นี่เออ อันท้องแบบปสเตอร์แห้งๆกับไปได้ยันดังไปนะฮักแต่อากาศนี้ใครเนี่ยดังกันน่ะฮักแต่เกิดมาอยู่แล้วมันก็เลยบอกว่ายันนี่ยังกันดังแท้ซิลโคนแท้ซิลโคนแท้เจ๊กอรีน้อพี่นังน่ะนำก่อนสัสแปลกๆหน่อ้นึง ต้องเป็นเลิศใหม่วาซาบิหรืปล่า,าแต่ตอนนี้ส้มส้มได้ใหญ่ขนาดคือมะนาวคือเลมอนอีกจากอยากเนี่ยหอมๆนะเานาะออกหวานๆหน่อยขอเบิง่งอาเด้อเดี๋ยวท <c oughs> ี่คุณเห็นเนี่ยเดี๋ยวคุณเห็นเป็นสีขาวเบิเ่งเ๋ยวนี้เด้อเด้มีอย่างค้ำทุกคน เด, <c oughs> ดี๋ยวนี้แะตัวน่าตัวซีเดี๋ยว,ว,น,วน,นี้ที่บอกนี่มันส้มคือซีฟู้ดเออเอาเด็กอดเด่นนูฮะมันมันคือซีฟอกซีฟู้ดนี่นะนี <c oughs> ่ซาวกีมแล้วหัวหอมอย่างนี้แหละมูซึโกกินเป็นหัวหอมบอ่อย่างจักอย่างเลยมาดู้ตัวกันทุกคนสองรถยังไงรถเมี่ยงค้ำข่มรถเมี่ยงคันโวว่ามั่นใจเต็มร้อยได้เมื่อกี้เนี่ยได้ <c oughs> <c oughs> อ่ะรถมันมีกลิ่นเลม็อกเลม็อกเลม็อกดกลินบงนังนาวยังค่ะเอาวางบัง,ง,งต้องมะเ <c oughs> อาเกียมใจอะแต่ชิ้นเนีน่ะไปใส่เดีนะโอ้โหกับเบอร์เห็ดแห้งดอกกับกันหูย่าตัวอันอนั้นมันคเข่าตาเข่าดำคืณตัวดีกัเบอร์เห็ดแบบนั้นดอกต่ <c oughs> <c oughs> อมืออจิงกาเบลจิงก,งกาเแบลบทางหมอไปลวต่ว มาตะกอนแล้วตอนนี้ก็เป็นฮอบสุดท้ายกันแล้วเนาะมาเบิ้งว่าจะเป็นรสซ่าได้จิ๋วทางโปรดิวเซอร์ของเราเตรียมให้อืมกินกังเทสตังแห้งๆหน่อยนึงหอมนะหอมแป้งเต่งกว่าะหอมหอมแบบปิ้งๆเนาะโซมโซมกอดตัวเก่าบ๊อบบุ๊มเปอร์ไปช่วไปเอาจุ่มแป้งเลยเขาเฮ้ยบุ๊มเปอร์ไปช่วไปเอาจุ่มแป้งเลยเขาเฮ้ยนี่ไงก็ เอาดกัเอาไปจุ่มแป้งฮาอะโอตัอบวบ้าก็จะบ่ทึ <c oughs> นกนะตายแล้วฟาบอา,ากระดท <c oughs> ึกแป้งะจนเบอร์บอกร่าจังไหนจะมีะเป็นกุ้งรสครีมแล้วก็หัวหอมมันใจเลยตัอนี้นักกมันใจจะมีกุ้งจะมีรสออริจินอลแล้วก็จะมีตัวรสโมริสาลายนี้แต่ว่าสาลายนี้น่าจะโบเมนกันรู้สึกเลยว่ามต้องเมตัวนี้แหละเมนังหะบ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้สิคิใช่ป่ะปลาหมึกปิ้งนี่เออกี่กี่กี่ว่าตัวนี้เปล่าแม่ยังสองเออนี่ตัวนี้รถกุ้งรถกุ้งเอ่อรถกุ้งเผาแม่บว่านี่กุ้งเผารถกุ้งไทยรถกุ้งเผาและรถน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะตัวนี้ซีฟู้ดของตัวซีตัวนี้ตัวนี้เฮออสรุปนะตามกับน้องรถซาตตัวนี้ปลาหมึกปิ้งนี่แหละและเมื่อกี้แม่รถกุ้งเผาเออ อปโป้ดิเซอร์เสยเสรยดูเสยดูเมอกี้เป็นคนที่คีบคีบคี้ยังไงบ้าล่บคีบทีบคีบคีบาีบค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 าบคีบคีบคีบ้ีบคีบ้ีีบคี้คีบคี้ีบคีบ้ีบคีคีบคีบคีบอีบคีบคีเคีบคีบคีบบคีบีบ ไ้ก็เป๊ะๆสแกเออเอาเบาเลยเอาให้เบาเอาเาๆก่อเอาเาๆเอาสเาจะเนอเบาเมื่อกี้นักันเอาูตอกันคือูตนะเป็นมูักเียวหักเซียวแพงกันไหกันบเคยแบบเซวไปโป้เส้หนาวคู่ตจากเรื่อเมื่อกี้นีกันลังเลกันลังเลเออกันลังเลกันจ้าซื่อๆบ้าบุต่อบอกวา้ใจกันว่าเขาเป็นมูกันไดเออเบาพอแล้วพอแล้วหรือว่าจะชยอีกบอกพอแล้วพอแล้วป่ะพอแล้ว แล้วแล้วว่าพวกไหนกินนี่อาจีะพวกตัดทีเห็นใจกันเน้ออุ๊ยพวกเป็นอย่างว่าใส่ดักอย่าใส่ตังกวามันจะเข้าปากเอาแล้วมานลย กับพวกบอลเห็นใช่ตัวกีคนงามงามแหละโอเคแล้วชั้นี้นะแฟนหักแฟนหลงเสาเถาะเสาลิ้นน้ำสูตรเอเดี๋ยวนี้นะอ๋อพ่อแนี่มาสารุปคะแนนเน,นาะสรุปก็คือว่าน,น้องมีสามคะแนน,น <c oughs> ต้อมมีสองคะแนนแล้วก็กีมีสามคะแนน <c oughs> ทั้งหมดเขาลิ้มาห huh. oh. ้าห้อห้ารสชาแต่ว่าก็ยังมีอีกหลากหลายรสชาเนาะเอาไว้ให้ทุกคนได้เลือกแล้วก็มีหลากหลายขนาดนี่ขนาดกับขนาดใช่ไหมขนาดน้อยขนาดกลางและขนาดใหญ่ก็เป็นคล้ายๆว่ากินก็แบบ ครอบครัวนั่งเบิ้งนอกเบิ้งหนังเบิ้องตะดับอย่างกระไดหรือว่าพกผ้าไปกินอยู่ใสกไดเพราะว่ามันสะดวกสบายเอาไปป้าปิกนิกตั้งคอกตั้งแคมป์นี่กะตอบโจทย์ได้ตามโโลเกนเนาะมีเลมีเฮกัวเก่าซึ่งพวกเขามือนี้กะนักจัดเต็มกัวเก่าเนาะกายให้ทุกคนนั้นกายให้ทุกคนนั้นเอามาอยากกายอยากให้ทุกคนนั้นเอาเอามันไปอาบน้ำบนเนี่ยกระไดนะทุกคนเนาะอสรุปก็คือว่าขะแนนเสมอกันเนาะแล้วเฮาเช็ดใจในตอนีรางบอกรางวัล เกมช็อปรายการเดโมคาอัพเป็นยังไงครับชัดอ๋อเกมคอมเมอร์เลยเสนะอ้าวเออแล้วคนนี้เขาจะเสมอได้โบ่์โบว์เฮดจะได้ปะได้เงินหลายพันเงื่อนไข่ของพ่อมีก็คืออ้าววินเดอร์วินเดอร์คนที่หนึ่งเท่านั้นอ้าวคนละคนเสนะได้เงินละหนึ่งเสน่ห์สองคนก็ได้คนละล้านแหละเออเออนั่นแหละมันพ่มีผู้ชนะมันมันมันเป็นคนเสนออ๋อหรือว่าละนึ่ก็ได้เขาเป็นกันก็ได้พ่เออแล้วแต่ก็นะเอาตัวนี้กับพ่อ หนูสาใส่จิสัมพันส่ลิน<อ>เบือบอกโลซาร์ดนั้นๆอ้อาทุกคนสุดท้ายนี้ห้ามกับมีของมาแจกแลวทุกคน<อ>ซึ่งเป็นเสื้อจากนี่เลยขนมเลของพ่ค้าเนาะมีเลมีเฮก้เก่าควจะมีทั้งของแจกของถทอยนย่างอย่างหลากหลายเนาะมีแต่เข้าไปติดตามกิจกรรมขันกไอ,อยู่ที่เฟซบ,บุ๊กแฟนเพจของเลพันเดอร์และส่วนกติกาที่เราจะแจกเสือ้อนั้นก็มีอยู่บ่าให้ทุกคนแชร์คลิปนี้ไปเปิดเป็นสาธารนณะ<อ>แล้วก็ใส่อันแฮชแท็ก แคปชั่นรึเปล่าเออใช่แคปชั่นว่าอ,อยากได้เสื้อเล่แล้วก็ใช่แฮชแท็กเนาะเดี๋ยวเขาจะลงรายละเอียดให้อยู่ที่คอมเมนต์เด้ออ๋อเนาะทุกคนสำหรับผู้ใดที่มาคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ในะคนละหนึ่งไลค์แล้วก็คอมเมนต์ว่าเสื้ทีมใดหรือว่า,าจังใดแล้วก็มักรถซ่าของเล่นั้นเป็นรถซ่าเดีก็สามารถคอมเมนต์บอกเราได้เนาะอันว่ายัางบวได้กินยังบวได้ลองก็สามารถไปหาซื้อกันได้แล้วอยู่ที่ ้านค้าทั่วไปหรือว่ามินิมาร์คสุดเกอร์กอกซุปเปอร์มาร์เก็ตถือว่าเพ่นว่างขายทั่วถึงทั่วทุกพื้นที่กันแล้วในนตอนนี้นะทุกคนนะเออสำหรับมือนี้ขอกล่าวกันว่าสบายดีโอ้ยทอ่าทุกคนเนาะอันตอนนี้เราก็ถึงมาไล่แหละมาสุดท้ายเนาะเอาสิคอแทมเนาะมันเ็สได้เราหล่ยแล้ว ถึงขาเขาต้องเอาขึ้นบ้าน,หนให้มันโอเคสินะมันต้องชี้มันต้องชี้จะปากจะปากเดีเ๋ยวมาทุกคนเอาเอาขึ้นจะพายเดี๋ยวไผ่ปิดไม้พลักปิดไม้นะ ใครลกปิดไหม่ไม่ใครลาปิดใหม่มึงมันมันเลยเป็นแผนม้วนพอดีลีคือแบบเป็นไรอืมห่อสลมหน้ยใหผู้อื่นถอกับม้วนดีใจเฮฮากูกใหัวน้อยเดียวมต่ถึงเจ้าของเป็นอะไรวะนี่น่ะกูต้องชิมโดยไ่ทานไม่ให้กทเอาละทุกคนนะสสารลบคิปนี้กมาเนี่ะเอาไว้เบกันในคลิปหน้าบุิถึกบอเออลิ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  โอ๋อสตีทีจนเป็นขาผู้โอ้โหเห็นบาปเซียวกว่าเนี่ยมาสิฟายเขาอันหูวโอ๊ยแปลงมาซ้ำมันหดปากน้ำมูลแล้วจุดโตอื้อไหนหดกูบอกว่าเอากระป๋องแป้งคอหัวกูเลยกีตโตนักขาววัขาวเลยกีเมื่อวันนี้ไผว่บอกว่ากีดำกีตีปากแล้ววันนี้แล้วเม่ได้ดำแล้วเฮ็ดบ่ต้องเอามือสึ่อเฮ็ดนั่งสื่อ เฮ็ดเฮ็ดหน้าซื้อวันนี้ครับติดมาแลกคือสีหัวนะครับูดมาแล้วไม่สวยแลวคืนไม่ซนใจเดี๋ยวกล้องกูมัวเลยเอาไหมเอาหมื่อไหน่กระดาษอาร์เธอร์ถามรู้สึกแบบไว้ตั้งตัวแบบไปไว้ตั้งตัวแบบความรู้สึกคือกูนะมันเป็นอะไรบอกกูเข้าเอฟเฟลย์ไง โอ้โ้เป็ดกัดเต็มปากเลยกินอีกจะกูจะอย่กูจะลืมอะไรกูชูวร์ูเือตนังถ่ายโฮมเรากินเนาะบาย